ครับจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมศักยภาพบุคลากรในองค์กรนะครับในด้านสำนักงาน ซึ่งกิจกรรมของเราก็เป็นกิจกรรมที่อบรมในพื้นที่ เทศบาล และก็องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับในจังหวัดสงขลา พัทลุง แล้วก็สตูล นอกจากผู้ที่เข้าอบรมวันนี้แล้วครับเราก็จะผลิตสื่อ ในรูปแบบออนไลน์เอาไว้นะครับ
ราชภัฏคือคนของพระราชา แล้วพรบราชภัฏระบุไว้ว่าราชภัฏเนี่ยเป็นมหาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เพราะนั้นเราจะสอนนักศึกษาอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องลงไปดูแลชุมชนท้องถิ่นด้วย เราไม่ได้มองเพียงว่าเรื่องของการใช้สื่อเทคโนโลยีให้เป็น หรือใช้ให้ชำนาญ แต่มองไปถึงในส่วนของการรู้เท่าทันสื่อ ลงไปพัฒนาให้เขาเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนในหลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะหน่วยงานราชการเนี่ยรับรู้เชี่ยวชาญชำนาญ แล้วจะไปต่อยอดกับการทำงาน หรือจะไปต่อยอดกับชุมชนท้องถิ่นของในพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบได้อย่างไร ราชภัฏจะต้องลงไปสัมผัสคนในชุมชน ราชภัฏต้องไปเกี่ยวข้องแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะร่วมกันในการที่พัฒนาชุมชนท้องถิ่น ถ้าชุมชนเข้มแข็ง เข้มแข็งแล้ว ใครจะมาหลอก ใครจะมาโจมตี ใครจะมาทำลายความเป็นชาติของเราไม่ได้ คงไม่มีใครสำคัญเท่ากับพวกเราที่จะช่วยกันดูแลประเทศชาติ หรือชาติไทยของเราให้มีความมั่นคงต่อไปในอนาคต
ก็คือได้เรียนรู้ในเรื่องของ Canva นะคะ เพราะว่าเป็นการปรับใช้อยู่แล้วในสำนักงานในส่วนของการทำประชาสัมพันธ์ในต่างๆนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะได้เรียนในเรื่องของ Excel ได้นำไปต่อยอดในการคำนวณเลขอะไรต่างๆค่ะ
ในการประยุกต์หรือว่าในการใช้สูตรใช้อะไรเงี้ยค่ะมันได้ง่ายขึ้นนะคะในองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะยอนะคะมันจะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติหลาย ๆ อย่างนะคะที่หน่วยงานที่หนูทำอยู่นะคะเหมือนกองช่างนะคะมีเกี่ยวกับการก่อสร้าง การขุดดินถมดินอะไรประมาณนี้ค่ะเราสามารถนำไปรวบรวมหรือว่าแบ่งเป็นหมวดหมู่ สามารถแบบ รวมสถิติในแต่ละเดือนในแต่ละปี แล้วก็สามารถคัดแยกออกมาเป็นประเภทได้อะค่ะ
คือสามารถนำไปใช้กับชุมชนดิจิทัลในหมู่บ้าน การว่าบรรจุภัณฑ์ที่ชุมชนที่มีการผลิตเกษตรต่างๆ สามารถขับเคลื่อนชุมชนให้เป็นการขายระบบออนไลน์ได้
ทำเกี่ยวกับการโฆษณาให้ประชาชนในพื้นที่ ได้เข้าใจง่ายขึ้นจากปกติที่เอกสารที่เราทำไปนะคะมันก็จะเป็นพวกแค่ตัวหนังสือแต่พอเรามาโครงการนี้สิ่งที่เราได้เยอะกว่านั้นคือการทำโฆษณาเพื่อสื่อสารกับประชาชนในพื้นที่ให้เข้าใจง่ายๆมากขึ้นแล้วก็สามารถเข้าถึงประชาชนในพื้นที่ได้มากขึ้นค่ะ
สมาชิกที่มาอบรมในวันนี้ครับส่วนหนึ่งนะครับก็เนื่องจากว่าเทศบาลตำบลเกาะแต้วนะครับซึ่งเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นครับทั้งผู้บริหารของเทศบาลตำบลเกาะแต้วทุกท่านนะครับก็ให้ความสำคัญในเรื่องของให้พนักงานทุกท่าน เข้าสู่ระบบของดิจิตอลก้าวทันเทคโนโลยีในของเรื่องระบบทั้งการจัดการเอกสารของระบบสำนักงานนะครับระบบสามารถติดตามได้ได้ทุกที่ทุกเวลาสำหรับการจัดโครงการตัวนี้นะครับก็เป็นการต่อยอดซึ่งมาเพิ่มเติมความรู้นะครับทางเทศบาลตำบลเกาะแต้วซึ่งได้จัดระบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วและตอนนี้เราต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับที่ให้ความรอบรู้ในเรื่องของการ ของชุมชนดิจิตอลนะครับในเรื่องของจากเอกสารระบบคอมพิวเตอร์ดิจิตอลนี้ทำให้ได้เพิ่มเติมประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ระบบดิจิตอลนี้เพื่อนำไปใช้ในองค์กรและก็เผื่อนำไปใช้ในพื้นที่ได้มากกว่าเดิมครับอันนี้ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏ สงขลาเป็นอย่างมากนะครับหลังจากที่ให้ความรู้นี้แล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่เพื่อนำไปสู่ให้กับชาวบ้านภาคประชาชนในเครือข่ายองค์กรในพื้นที่ได้รับความรู้ในเรื่องของระบบสารสนเทศด้านดิจิตอลนี้นะครับไปต่อยอดในด้านต่างๆให้เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ต้องเป็นในอนาคตที่ต้องขอความร่วมมือกับทาง มหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะได้แนะนำในเรื่องของสู่องค์กรตรงนี้ครับผมขอบคุณมากครับผม